สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ ก่อนที่จะไปดูรีวิวเต็มในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูกล้องโดยเฉพาะงานภาพนิ่งของเจ้า Mi 11 Ultra ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ Xiaomi ภาคภูมิใจมากๆครับ และยังครองแชมป์ DxOMark อันดับ 1 ด้วย เดี๋ยวผมจะพาออกไป test กันเลยว่า มันจะตอบสนองการใช้งานได้ดีมากแค่ไหนนะครับ สมกับคำว่าเป็น Ultra หรือเปล่า แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าชุดกล้องของ Mi 11 Ultra นะครับถูกยกเครื่องใหม่ทั้งเซ็ตไม่มีตัวไหนที่ใช้ซ้ำกับ Mi 11 เลยครับ มันยกทุกระดับการถ่ายภาพจริงๆ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูสเปคของเขากันก่อนเลยครับ กล้องหลักมาพร้อมกับความละเอียด 50 เมกะพิกเซลครับ ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ของ Samsung เป็น Samsung GN2 นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ 1/1.12 นิ้วนะครับ เกือบจะเป็นเซ็นเซอร์ 1 อยู่แล้วครับ f 1.95 ขนาดเม็ดพิกเซล 1.4 ไมครอน และเมื่อใช้เทคโนโลยี Pixel Binning นะครับ จะได้สูงสุดอยู่ที่ 2.8 ไมครอนเลยครับ ใหญ่บ้าเลือดมากๆ มีกระจกเลนส์อยู่ที่ 8 ชิ้นเลนส์ครับ มีกันสั่นแบบ OIS ใช้เทคโนโลยีการโฟกัสแบบ Dual Pixel Pro ครับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 เมกะพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 586 ขนาดเซ็นเซอร์ครึ่งนิ้วครับ f 2.2 มุมรับภาพ 128 องศา ขนาดเม็ดพิกเซล 1.6 ไมครอน มีกระจกอยู่ที่ 7 ชิ้นเลนส์ครับ และ Ultra Wide ตัวนี้มีระบบ Auto Focus ด้วยนะครับ เป็นแบบ PDAF ด้วย ยอดเยี่ยมมากๆครับ ต่อมาครับ กล้อง tele macro แบบ Periscope ครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 586 เช่นกันครับ ความละเอียด 48 เมกะพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์ครึ่งนิ้วครับเป็น Optical Zoom 5 เท่า แล้วก็ Hybrid Zoom ได้ 10 เท่าครับ แล้วก็ Digital Zoom ได้สูงสุดที่ 120 เท่าเลย มาพร้อมกันสั่นแบบ OIS ด้วย มีขนาดเม็ดพิกเซลอยู่ที่ 1.6 ไมครอนครับ ใช้การโฟกัสแบบ PDAF ครับ กล้อง tele แต่ใช้เซ็นเซอร์เดียวกับกล้อง Ultra Wide เลยนะครับ เอาสิครับ ไม่ได้โดนลด cost แต่อย่างใดครับ อย่างสุดเลย เซ็นเซอร์ Sony IMX 586 คืออะไรนะครับ มันคือเซ็นเซอร์จากกล้องของ Xiaomi Mi 9 Samsung Galaxy S10 Lite รวมถึง OnePlus 8 OnePlus 8T นะครับ พูดง่ายๆก็คือเอาเซ็นเซอร์จากกล้องหลักของอดีต flagship นะครับ มาใส่ในกล้องรอง Ultra Wide มาใส่ในกล้อง tele ให้ครับ โห อย่างสุดคือแบบสเปคอลังการงานสร้างมากๆ แล้วต้องบอกเลยว่านี่เป็น 3 กล้องมหาโหดนะครับที่ใช้งานได้โหดมากจริงๆครับ รวมถึงไอ้ตัวโมดูลกล้องขนาดใหญ่นี้นะครับยังฝังเซ็นเซอร์อะไรต่างๆมาอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ Mi 11 Ultra ใส่เซ็นเซอร์ DTOF 64 Point Laser Focus มาให้ครับ ที่ทุกคนเห็นมันกระพริบกระพริบเนี่ยแหละครับ เขาจะยิงเลเซอร์ออกไปเพื่อวัดระยะการโฟกัสทำให้การโฟกัสรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นครับ รวมถึงใช้วัดระยะลึกตื้นเพื่อจำแนกวัตถุเพื่อทำหน้าชัดหลังเบลอด้วยครับ ซึ่งหากใครอยากเห็นชัดๆนะครับ ผมก็ใช้กล้องที่มีเซ็นเซอร์อินฟราเรดในการถ่ายให้ดูด้วยครับทุกครั้งที่ทุกคนเห็นมันกระพริบนะครับ1ครั้งน่ะคือการยิงเซ็นเซอร์จำนวน 64 จุดออกไป แล้วส่งข้อมูลกลับมาเพื่อช่วยในการโฟกัสและแยกวัตถุแบบเรียลไทม์เลยครับ จริงๆ มันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรครับ เพียงแต่ว่ามันถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นมามากกว่า เดิมทีนะครับ TOF หรือว่า Time of Flight เนี่ยลักษณะการทำงานของเขานะครับจะคล้ายๆกับไฟแฟลชครับ ก็คือเมื่อเราเปิดกล้องขึ้นมานะครับเขาจะปล่อยเซ็นเซอร์ออกไปคือสาดแสงออกไปแบบนี้เลยนะครับ แต่มองไม่เห็นนะ เป็นเซ็นเซอร์ที่มองไม่เห็นครับ แล้วส่งข้อมูลกลับมา เพียงแต่ว่า DTOF นะครับแทนที่จะสาดแสงออกไปแบบนี้นะครับเขาจะยิงออกไปเป็นจุดแทนครับ ถ้าให้สรุปตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมว่าเหมือนเขาพยายามที่จะเลียนแบบการทำงานของกล้อง LiDAR ของ Apple นะครับก็คือปล่อยออกไปเป็น dot นะครับ ซึ่ง DTOF ผมก็คิดว่าน่าจะมาจากคำว่า dot time of flight ครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ Xiaomi ใส่ Flicker Sensor ที่เอาไว้ตรวจจับอัตราการกระพริบของหลอดไฟนะครับ แล้วปรับชดเชยให้ทันทีแบบ Real Time เพื่อไม่ให้เกิดอาการไฟกระพริบเป็นคลื่นๆครับ และสุดท้ายคือ Color Temperature Sensor ครับ ที่เขาใส่เอาไว้ด้านบนไฟแฟลช มันคือเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจวัดค่า White Balance ครับ เพื่อช่วยในการปรับ White Balance อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจว่าภาพที่แสดงผลหรือว่าถ่ายออกมาจะให้ค่า White Balance ที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดครับ สรุปก็คือมันคือ 3 กล้องมหาโหดกับอีก 3 เซนเซอร์ที่ช่วยในเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งผมเองยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่ามีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนอีกไหมที่ใส่ 3 เซนเซอร์อันนี้รวมไว้ในมือถือรุ่นเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครรู้นะครับช่วยพิมพ์บอกหน่อยครับ ผมอยากรู้เหมือนกันครับ ทีนี้ได้เวลาที่เราจะไปดูภาพที่ถ่ายกันแล้วครับว่าเมื่อเอาไปถ่ายออกมามันจะเป็นยังไงครับ เรามาเริ่มจากกล้องหลักกันก่อนเลยนะครับ พาไปดูงานสีกันก่อนเลยครับ ต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์กับเซนเซอร์ตัวนี้มากๆครับ สีที่ได้ไม่ใช่แค่คำว่าสดนะครับ แต่เนื้อสีเม็ดสีเขามาแน่นครับ คือถ่ายเรารู้เลยว่ามันมีความแตกต่างจากมือถือของ Xiaomi ก่อนหน้านี้ชัดเจนครับ ดู Dynamic Range ที่ได้ครับ ดูแสงที่ตกกระทบลงบนมือของผม ท้องฟ้าไฮไลท์ไม่มีหลุดนะครับ Shadow ตัวตึกไม่มีจมเลย ยอดเยี่ยมมากๆ ดูงานสี ดูการ balance แสงของเขาครับ วันแรกที่ออกไป test นี่ผมทึ่งมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็กดเลนส์ tele คูณ 5 เข้าไปครับ ได้เมฆเป็นปุยๆแบบนี้เลย แต่ถ้ายังไม่จุใจนะครับ กดคูณ 10 แบบ hybrid zoom ได้นะครับ เป็นการซูม 10 เท่าที่ไม่สูญเสียรายละเอียดครับ ไฟล์ภาพยังกริบอยู่เลยเห็นไหมครับ การที่เรามีเลนส์ tele ในระยะคูณ 5 ที่คุณภาพดีๆ แบบนี้นะครับ มันทำให้เรามีโอกาสที่จะได้มุมภาพที่แปลกตามากขึ้น อย่างภาพนี้นะครับ ถ้าเรากด tele เข้าไปด้วย perspective ของเลนส์ tele นะครับ มันจะดึงฉากหลังเข้ามาให้ใกล้กับแบบของเรามากขึ้น อารมณ์ภาพนี้มาเต็มเลยเห็นไหมครับ รู้สึกถึงความสวยงามของธรรมชาติเลย ประมาณนี้ครับ ภาพนี้ก็คูณ 5 ครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกนะครับ นี่ขนาดคูณ 10 แล้วนะครับ ไฟล์ยังดีอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ ใครอยากดูภาพไหนนานๆ สามารถกดหยุดได้เลยนะครับ อันนี้ภาพจากกล้องหลักนะครับ ดูการเก็บท้องฟ้า ดูการเปิดเงา white balance นะครับ สีเขียว สีแดง สีเหลืองนะครับ แทบจะเรียกได้ว่า perfect เลยครับ หันหลังกลับมาถ่ายภาพนี้นะครับ ก็เป็นอีกภาพที่ดีครับ ถ้าผมอยากจะถ่ายดอกไม้ที่อยู่บนยอดนั่นนะครับ เมื่อก่อนคงทำไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้เราแค่กดคูณ 5 เข้าไปครับ คุณก็จะได้ภาพแบบนี้เลยครับ แล้วถ้ายังโหดไม่พอนะครับ คูณ 10 เข้าไป เห็นไหมครับ เชื่อผมหรือยังครับว่า tele คูณ 5 ตัวนี้มีประโยชน์มากๆ คุณภาพไฟล์มันดีมากจริงๆครับ ปกติเราจะถ่ายอะไรแบบนี้ไม่ได้ครับ หรือว่าถ่ายได้ก็คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้นะครับ ด้วยความที่เขาเอาเซ็นเซอร์กล้องหลักของเรือธงปีก่อนๆครับมาใช้มันเลยได้คุณภาพแบบนี้เลยครับ ถ้า Mi 11 มี tele macro ที่ยอดเยี่ยมนะครับ Mi 11 Ultra ก็มี tele แบบ Periscope ที่สุดยอดไม่แพ้กันครับ มาดูภาพนี้ครับ ดูที่รถไปรษณีย์ครับ จะเห็นว่าสีแดงนะครับ เม็ดสีแน่นมากๆ มันไม่ใช่แค่สดครับ แต่มันเข้ม มันจัดจ้านครับ มาดูภาพนี้กันครับ มีหลายโทนสีเลย แล้วก็มีหลาย layer ด้วยนะครับ ทั้งสีท้องฟ้า สีของภูเขาที่ตัดกับพื้นนาสีเขียว แล้วก็ตัดกับสีน้ำตาล ไม่มีสีไหนที่เด่นเกินหน้าเกินตาใครครับ Dynamic Range โหดมากๆนะครับ จะเห็นได้เลยว่าภาพใสเคลียร์สวยเลยนะครับ ทีนี้มาดูคุณภาพของกล้อง Ultra Wide กันบ้างครับ อันนี้คือจากกล้องหลักนะครับ พอเปิด Ultra Wide ปุ๊บนะครับ กว้างสะใจมากๆครับ แล้วดูคุณภาพกล้อง Ultra Wide คือมันยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ กล้องหลักนะครับ กล้อง Ultra Wide กล้อง tele นะครับ คือทุกคนจะเห็นว่าไม่ว่าจะเรื่องของสีสัน เรื่องของ White Balance นะครับ มันแทบจะไม่ต่างกันเลย เขาจูนมาให้มันใกล้กันมากที่สุด เพื่อที่คุณจะได้เอารูปไปใช้งานต่อกันได้จริงๆครับ ไม่ใช่กล้องหลักสีมาดีมาก พอกด tele ปุ๊บแล้วสีจืดไปเลย ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันดีเลิศหมด จะมีก็แต่ detail กับ Dynamic Range ที่ยังไงมันก็ต้องสู้กล้องหลักไม่ได้อยู่แล้วครับ ทีนี้มาดูภาพจากกล้อง tele นะครับ เมื่อแสงเริ่มน้อยกันบ้างครับ ตอนนี้คือ 6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราซูมเข้าไปดู detail แน่นอนมันก็ต้องมี noise มีอะไรถามหาบ้างนะครับ ภาพอาจจะเริ่มดูไม่ใสเท่าตอนกลางวันนะครับ แต่มันก็อยู่ในระดับแถวหน้าของกล้อง tele แล้วนะครับ ดูภาพรวมของมันครับ นี่กดคูณ 5 มาโหดมากนะครับ กับแสงตอนเย็นแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่ามันตอบสนองได้ดีเกือบจะทุกสภาพแสงเลยครับ กับเลนส์ tele ตัวนี้ครับ ถึงตาของ Ultra Wide แล้วครับ แน่นอนครับ เช่นกัน มันก็ต้องมีออกอาการกันไปบ้างนะครับ แต่มุมเนี่ยกว้างสะใจแน่นอนครับ บางครั้งนะ ผมรู้สึกว่ามันแอบกว้างไปด้วยครับ กว้างเกินนะครับ ผมว่าเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัด White Balance กับซอฟต์แวร์เขาฉลาดนะครับ มันรู้ว่าพระอาทิตย์ตกควรจะย้อมโทนภาพไปทางไหนนะครับ Mood and Tone มันถึงจะดูสวย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับ บางครั้งที่แสงมันยากมากๆนะครับ HDR บวก AI ก็เอ๋อไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นภาพนี้ครับ จะเห็นได้เลยว่าสีเนี่ยเพี้ยนไปเลยครับ ทีนี้มาดูงานกลางคืนกันบ้างครับ Xiaomi ได้พัฒนาอัลกอริทึมสำหรับ Night Mode ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าหายห่วงไม่ว่ากล้องไหนนะครับ เอาจริงๆ กล้องหลักเนี่ยแทบจะไม่ต้องเปิด Night Mode ยังได้เลยครับ ไฟล์ดีมากๆ แต่ถ้าชอบแบบ detail มาเต็มๆจริงๆนะครับ การเปิด Night Mode ภาพที่ได้คือเทพมากๆครับ ดูไฟล์ที่มันให้ครับ ภาพดูมีมิติมากๆ ภาพดูเป็นธรรมชาติไม่แข็งกระด้างเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่แล้วครับ แสงไฟที่มาจากภายในห้างมันเก็บมาครบเลยเห็นไหมครับ เห็นเข้าไปจนถึงร้าน Starbucks นะครับ เห็นเข้าไปจนประตูด้านในเห็นในร้านอาหารนะครับ ความคมชัดดูสบายตาครับ ไม่อัด sharpness จนเยอะเกินไป ผมบอกเลยว่ามันคือกล้องมือถือที่ถ่ายกลางคืนได้เทพมากๆเลยครับ เลนส์ Ultra Wide กับ tele นะครับ ต้องเปิด Night Mode ถึงจะสวยครับตอนกลางคืนนะ ภาพที่ได้คือแบบนี้เลยครับ จะเห็นว่ามันเก็บแสงมาครบเลย แล้วเลนส์ tele นะครับที่เมื่อก่อนมันแพ้ภาพตอนกลางคืนหนักมากใช่ไหมครับ ใครจะไปคิดว่าตอนนี้มันมาถึงขั้นนี้แล้วครับ มาดูภาพจากกล้องหลักช่วงเย็นๆกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าโหดจัดๆนะครับ ยิงแบบสวนพระอาทิตย์ไปเลยครับ ดูการเก็บท้องฟ้า การเปิดฉากหน้าของมัน ดูมิติภาพที่มันให้นะครับ ดูสีดูแสง การเกลี่ยโทนท้องฟ้า ก้อนเมฆนะครับ ภาพนี้เป็นหนึ่งในภาพที่ดีที่สุดในวันนั้นที่ผมออกไปถ่ายเลยนะครับ พระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้านะครับ แสงเงาบนพื้นน้ำ ความยิ่งใหญ่ของท้องฟ้า ก้อนเมฆนะครับ มิติภาพมันดีมากจริงๆครับ นี่มันเกินคำว่ากล้องบนสมาร์ทโฟนไปไกลแล้วนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ ก็คือวันที่ผมออกไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินที่เอามาให้ดูนั่นแหละครับ ระหว่างที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับ ผมก็หันไปเห็นก้อนเมฆนะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับที่มันกำลังสวยมากๆแล้วนะครับ ผมก็กดเลนส์ tele คูณ 5 เข้าไปเพื่อที่จะเจาะถ่ายนะครับ ตอนนั้นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เดินแทรกเข้ามานะครับ มาบังก้อนเมฆกลุ่มนั้นนะครับ เชื่อไหมครับว่าภาพที่ผมเห็นณตอนนั้นนะครับ คือ best moment ของวันนั้นเลยครับ มันคือ moment ที่ดีที่สุดของวันนั้นเลย ผมกลับบ้านแบบ happy มีความสุขมากๆครับ มันคือภาพนี้ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือคุณภาพของกล้อง tele นะครับ คุณดูแสงที่ตกกระทบบนตัวน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ดูแสงที่มันไร้ไปตามแขน ใบหน้า เส้นผมนะครับ ภาพพวกหัวนะครับ shadow ที่กล้องมันเก็บมา ดูฉากหลังที่เป็นก้อนเมฆที่ผมกำลังจะกดถ่ายณตอนนั้นครับ ก่อนที่น้องเขาจะเดินเข้ามา มันเกิดขึ้นไวมากๆครับ แค่ประมาณ 5 วินาทีเท่านั้นเอง แล้วน้องเขาก็เดินออกไปครับ ผมยืนดูภาพนั้นอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนั้นนะครับ จนผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะครับ ผมต้องเดินเข้าไปหาน้องเขาเพื่อบอกเขาว่าผมเป็นใคร ผมมาทำอะไรนะครับ แล้วผมถ่ายภาพนี้ได้ยังไง ผมขออนุญาตเอาภาพนี้นะครับ ไปใช้ในงานของผมได้ไหม ทันทีที่น้องเขาเห็นภาพนี้นะครับเขาบอกว่าโอ้โหพี่มันสวยมากเลยค่ะ หนูขอภาพนี้ได้ไหม แล้วผมก็ส่งภาพนี้นะครับให้กับน้องเขาณตรงนั้นเลยครับ ริมทะเลตอนพระอาทิตย์ตกตรงนั้นเลย มันคือ moment ที่ดีมากๆนะครับ ผมไม่คิดว่าผมจะสามารถถ่ายภาพแบบนี้ด้วย moment และจังหวะที่เกิดขึ้นภายในไม่เกิน 5 วินาทีนะครับ จากกล้องสมาร์ทโฟนที่ไม่ติดอุปกรณ์เสริมใดๆเลยนะครับ มันใครจะไปเชื่อครับว่าภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องสมาร์ทโฟนครับ ถ้าผมไม่บอกว่าภาพนี้ถ่ายจากกล้อง Mi 11 Ultra ทุกคนจะดูออกกันไหมครับ แสงเงาที่เกิดขึ้นต่างๆครับ นี่มันเกินคำว่ากล้องสมาร์ทโฟนไปไกลแล้วครับสำหรับกล้อง Mi 11 Ultra นะครับ มันคือแถวหน้าของวงการถ่ายภาพบนสมาร์ทโฟนแล้วครับ แถวหน้านี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นที่ 1 ในทุกสถานการณ์นะครับ แต่คือยืนได้อย่างสมศักดิ์ศรีในฐานะ DxO Mark อันดับ 1 ของโลกณเวลานี้ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพที่ทุกคนได้ดูไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ทุกภาพเลยนะครับ ไม่ผ่านการปรับแต่งใดๆเลยนะครับ นี่คือไฟล์ JPEG จบหลังกล้อง Mi 11 Ultra 100% ผมไม่ยุ่งกับไฟล์ใดๆเลย เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าถ้าบางคนที่ซื้อไปแล้วขี้เกียจแต่งภาพ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้มี skill แต่งภาพที่เก่งมากนักเนี่ยนะครับ คุณจะได้ภาพประมาณไหนไฟล์ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองพิจารณากันเอาเองดูครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าซอฟต์แวร์ที่ผมใช้ถ่ายนะวันนี้นะครับยังไม่ใช่ซอฟต์แวร์ DxO Mark อันดับ 1 ของโลกนะครับซอฟต์แวร์ตัวนั้นยังไม่ถูกปล่อยออกมาครับ Xiaomi บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะปล่อยให้ user ทั่วไปใช้ ผมก็ได้ลองติดต่อไปทาง Xiaomi Thailand นะครับว่าพอจะทราบไหมว่าจะปล่อยเมื่อไหร่นะครับ Xiaomi Thailand เองก็ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องตรงนี้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับผมต้อง ส่งเครื่องคืน Xiaomi เขาแล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดซอฟต์แวร์ตัวนี้ปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะลองติดต่อกลับไปทาง Xiaomi Thailand เพื่อขอยืมเครื่องเขากลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อ test ว่าไอ้ซอฟต์แวร์ตัวแม่ของเขาเนี่ยมันจะโหดได้มากกว่านี้จริงๆเหรอครับ เพราะว่าจริงๆเท่านี้ก็โหดมากแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมจะปิดคลิปด้วยการเอาภาพจาก Mi 11 Ultra ที่เอาออกไปถ่ายรูปตลอด 1 เดือนกว่าๆนะครับ เอามาให้ทุกคนดู ยังมีอีกหลายภาพครับที่ยังไม่ให้ดูเพราะว่าอธิบายหมดไม่ไหวจริงๆ รวมถึงจะเอาไปผ่านกระบวนการ process ในบางรูปด้วยนะครับ จะทำมากทำน้อยอันนี้เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงแล้วกัน แต่ว่าเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าเมื่อเราถ่ายรูปแล้วนะครับผ่านกระบวนการทุกอย่างแล้วเนี่ยไฟล์ภาพจะได้แบบไหนเอาไปใช้งานจริงได้มากน้อยแค่ไหน ไฟล์จะดีไหมแต่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม 1 ครั้งต่อ 1 คลิป ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย